สำหรับรุ่น จี สาม นี้นะครับผมที่เรานำเข้ามานะครับผมจะมีด้วยกันอยู่ แปด ขนาดด้วยกันนะครับผมก็จะมีขนาด สาม แรงแล้วก็ ห้าจุดห้า แรงนะซึ่งจะมีขนาดไซส์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เจ็ดจุดห้า แรง สิบ แรง สิบห้า แรง ไซส์ขนาดประมาณนี้นะครับก็ ยี่สิบ แรง สามสิบ แรง จะไซส์ประมาณนี้ แล้วก็ส่วน สี่สิบ แรงนะฮะที่เรานำเข้ามานะครับผมจะมีไซส์ขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งจะเป็นเคสเหล็กนะครับผม ซึ่งรุ่น จี สาม นี้นะครับผมสามารถต่อไฟ ดี ซี ได้ถึง แปดร้อย โวลต์ ดี ซี นะครับผม แล้วก็ต่อมอเตอร์ สาม เฟส สามร้อยแปดสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับผม โดยการต่อสายมอเตอร์นะครับผม สายสาย ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม Input ที่เป็น ดี ซี นะ ก็ต่อที่บวกลบนะ ส่วนไฟฟ้าก็ที่ อาร์ เอส ที นะครับ มอเตอร์ก็ ยู วี ดับเบิลยู ได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ เช่นเดียวกันนะครับผม ต่อบวกลบ นี่ลบจะอยู่ตรงนี้นะฮะ หักเขี้ยวตรงนี้ออกนะครับผม แล้วก็ต่อสายลบเข้าไปนะครับผม บวกลบ แล้วไฟฟ้าก็เข้าที่ อาร์ เอส ที ได้เลย มอเตอร์ก็ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ ส่วนอีกตัวนี้ ตัวนี้จะมีขนาด ยี่สิบ แรงกับ สามสิบ แรงนะครับผม ต่อ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะฮะขั้วบวกอยู่ตรงนี้ ขั้วลบจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ต้องหักพลาสติกตรงนี้ออกนี่นะครับหักพลาสติกตรงนี้ออกแล้วก็ต่อได้เลย แล้วก็ไฟฟ้าก็เข้า อาร์ เอส ที มอเตอร์ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ฟังไม่ทันหรือว่าสงสัยในรุ่นไหนนะครับผมหรือว่าต้องการรุ่นที่เราไม่ได้พูดนำเสนอไปนะก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ทาง ไลน์ แอดนะครับผมลองสอบถามเข้ามาได้นะครับผมครับสวัสดีครับ